ทำไมการช่วยตนเองหลังอายุ ห้าสิบ อาจส่งผลเสียที่คุณไม่เคยคาดคิด การช่วยตนเองหรือการกระตุ้นตัวเอง เพื่อให้เกิดความพึงพอใจทางเพศเป็นพฤติกรรมธรรมชาติที่มีมานานในชีวิตทางเพศของมนุษย์อย่างไรก็ตามเมื่อเข้าสู่วัยกลางคน โดยเฉพาะหลังอายุ ห้าสิบ ปีร่างกาย และจิตใจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่เพียงส่งผลต่อความสามารถทางเพศ แต่ยังอาจเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรารับรู้เกี่ยวกับเพศและสุขภาพทางเพศการช่วยตนเองหลังอายุ ห้าสิบ อาจมีประโยชน์บางประการแต่ก็มีผลเสียที่คุณอาจไม่เคยคิดถึง การเปลี่ยนแปลงทางสรีวิทยาหลังอายุ ห้าสิบ หลังอายุ ห้าสิบ ร่างกายของแต่ละคน เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางสรีวิทยาที่ชัดเจน โดยเฉพาะในผู้ชายและผู้หญิงฮอร์โมนเพศลดลง โดยระดับเทสโทสเตอโรนในผู้ชายลดลงอย่างต่อเนื่อง และเอสโตรเจนในผู้หญิงก็ลดลงอย่างมากการเปลี่ยนแปลงนี้ ไม่เพียงส่งผลต่อความสามารถทางเพศ แต่ยังส่งผลต่อความพึงพอใจในกิจกรรมทางเพศรวมถึงการช่วยตนเองด้วย ในผู้ชายการลดลงของเทสโทสเตอโรนอาจทำให้ความต้องการทางเพศลดลงความสามารถในการแข็งตัวลดลง และต้องใช้เวลานานขึ้นในการฟื้นตัวหลังการถึงจุดสุดยอดในผู้หญิงการลดลงของเอสโตรเจนอาจทำให้ความชื้นในช่องคลอดลดลงทำให้การมีเพศสัมพันธ์ หรือการช่วยตนเองอาจเจ็บปวดและไม่สบาย นอกจากนี้การลดลงของฮอร์โมนยังส่งผลต่อความสามารถในการควบคุม และรักษาการแข็งตัวในผู้ชายเวลาฟื้นตัวหลังการถึงจุดสุดยอด ก็ยาวนานขึ้นทำให้การช่วยตนเองยากขึ้น และน้อยความพึงพอใจในผู้หญิงแม้ว่าการลดลงของเอสโตรเจนอาจทำให้เจ็บปวดในการมีเพศสัมพันธ์ แต่ยังอาจทำให้รู้สึกแห้งในช่องคลอด และไม่สบายซึ่งลดคุณภาพของประสบการณ์ ทางเพศแม้ว่าจะช่วยตนเองเพียงลำพัง การเปลี่ยนแปลงทางจิตใจและอารมณ์ นอกจากการเปลี่ยนแปลงทางสรีวิทยาแล้ว การช่วยตนเองหลังอายุ ห้าสิบ ยังได้รับผลกระทบอย่างมากจากการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจ และอารมณ์เมื่ออายุเพิ่มขึ้นเรามักเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในวิธีคิดเกี่ยวกับตัวเอง และเกี่ยวกับเพศความรู้สึกด้อยค่าเกี่ยวกับร่างกายความกังวลเกี่ยวกับความสามารถทางเพศที่ลดลง หรือแม้กระทั่งความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพอาจทำให้ความพึงพอใจในกิจกรรมทางเพศลดลงรวมถึงการช่วยตนเองด้วย ด้วยความกังวลเหล่านี้บางครั้งการช่วยตนเองไม่ใช่กิจกรรมที่นำมาซึ่งความพึงพอใจ และการผ่อนคลายแต่กลับกลายเป็นแหล่งของความวิตกกังวล และความเครียดสิ่งนี้อาจสร้างวงจรที่ทำให้รู้สึกด้อยค่าเกี่ยวกับความสามารถทางเพศของตนเอง ซึ่งยิ่งเพิ่มความรู้สึกโดดเดี่ยว และขาดความมั่นใจ นอกจากนี้อายุยังนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในการเชื่อมโยงกับคู่ทางเพศในหลายกรณีความสัมพันธ์ทางเพศที่ยาวนานอาจกลายเป็นน้อยความรู้สึก และการเชื่อมโยงน้อยลงการช่วยตนเองแทนการมีเพศสัมพันธ์กับคู่ของตนอาจทำให้ความรู้สึกโดดเดี่ยว และไม่พึงพอใจเด่นชัดขึ้นเพิ่มความรู้สึกโดดเดี่ยว ผลเสียของการช่วยตนเองมากเกินไป แม้ว่าการช่วยตนเองจะเป็นพฤติกรรมธรรมชาติหากไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างพอเหมาะพอควรอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพบางประการหลังอายุ ห้าสิบ หากนิสัย การช่วยตนเองกลายเป็นส่วนสำคัญเกินไปในชีวิตทางเพศอาจนำไปสู่ผลเสียที่ไม่พึงประสงค์ ประการแรกการช่วยตนเองมากเกินไปอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อปัญหาทางจิตใจ เช่นซึมเศร้าวิตกกังวล และเครียด โดยเฉพาะหากการช่วยตนเองกลายเป็นวิธีเดียวในการลดความเครียด หรือพึงพอใจความต้องการทางเพศที่ยังไม่ได้รับการตอบสนองความพึงพอใจชั่วคราวที่การช่วยตนเองนำมาอาจทำให้คุณพึ่งพาพฤติกรรมนี้ เป็นวิธีการจัดการกับปัญหาทางอารมณ์หรือจิตใจ ซึ่งอาจทำให้คุณห่างเหินจากความสัมพันธ์ทางสังคม และครอบครัวลดการเชื่อมโยงกับผู้คนรอบข้าง นอกจากนี้หากการช่วยตนเองถูกปฏิบัติอย่างรุนแรง หรือไม่ถูกต้องอาจทำให้เกิดความเสียหายทางกายภาพต่อร่างกายหลังอายุ ห้าสิบ ร่างกายไม่ยืดหยุ่น ผลกระทบทางจิตใจจากการช่วยตัวเองหลังอายุ ห้าสิบ ปี หนึ่งในปัญหาหลักของการช่วยตัวเองหลังอายุ ห้าสิบ ปีคือผลกระทบทางจิตใจ เมื่ออายุเพิ่มขึ้นหลายคนมักเริ่มเผชิญกับความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพการแก่ชรา และการเปลี่ยนแปลงในชีวิตสิ่งเหล่านี้ สามารถส่งผลกระทบต่อความมั่นใจในตัวเอง และความพึงพอใจทางเพศได้อย่างมากการชวยอตัวเองอาจให้ความพึงพอใจชั่วคราว และช่วยบรรเทาความเครียดบางประการแต่ หากมีการใช้มากเกินไปหรือเป็นวิธีการหลีกเลี่ยงปัญหาภายในใจอาจนำไปสู่ความรู้สึกเหงา และความวิตกกังวลเกี่ยวกับการขาดคู่ครอง และความสัมพันธ์ทางเพศที่ลึกซึ้ง เมื่อเข้าสู่อายุ ห้าสิบ ปีหลายคนเริ่มรู้สึกเหงา หรือขาดความมั่นใจในความดึงดูดทางเพศของตนเอง เนื่องจากร่างกายมีการเปลี่ยนแปลง และไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์ทางเพศกับคู่ครองได้เหมือนเมื่อก่อน สิ่งนี้สามารถทำให้บุคคลหันไปใช้การช่วยตัวเองเป็นวิธีการหลีกหนีจากความรู้สึกขาดแคลนความรักหรือความใกล้ชิดทางอารมณ์ แต่แม้ว่าการช่วยตัวเองจะช่วยให้รู้สึกพอใจชั่วขณะ แต่ก็ไม่สามารถทดแทนการเชื่อมต่อทางอารมณ์ และร่างกายที่ลึกซึ้งกับคู่ชีวิตได้การขาดการเชื่อมโยงทางอารมณ์ และทางกายภาพกับคู่ครองจริงๆ อาจทำให้เกิดความรู้สึกโดดเดี่ยวในระยะยาว ความรู้สึกนี้ไม่เพียงแต่เกิดจากการขาดการมีเพศสัมพันธ์เท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการขาดการสื่อสาร และการเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งการสร้าง และรักษาความสัมพันธ์ที่มีความหมายในระยะยาวจะช่วยให้บุคคลสามารถหลีกเลี่ยงความรู้สึกเหล่านี้ และรักษาความสุขในชีวิตทางเพศ และความสัมพันธ์ได้ดียิ่งขึ้น ในช่วงวัยกลางคนและวัยชราการบรรเทาความรู้สึกเหล่านี้ ไม่ควรพึ่งพาการช่วยตัวเองเป็นหลักควรหาวิธีที่ดี และมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการสร้างความเชื่อมโยงกับคู่ครองรวมถึงการสื่อสารที่เปิดเผย และการร่วมมือกันในการดูแลรักษาความสัมพันธ์ที่ดีทางอารมณ์และร่างกาย เพื่อให้ชีวิตทางเพศและความสัมพันธ์ในวัยนี้ยังคงเต็มไปด้วยความสุข และความพึงพอใจอย่างยั่งยืน จริงๆ แล้วการช่วยตัวเองมากเกินไปอาจเพิ่มความรู้สึกเหงา และกระตุ้นปัญหาทางจิตใจอื่นๆ เช่นซึมเศร้าขาดความมั่นใจ และวิตกกังวลเกี่ยวกับการแก่ชราความรู้สึกขาดแคลนความรักจากความสัมพันธ์ทางเพศระยะยาวอาจเพิ่มความรู้สึกด้อยค่าและความไม่มั่นคงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเมื่อการมีเพศสัมพันธ์ไม่ถือเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์อาจนำไปสู่การขาดการเชื่อมต่ออย่างลึกซึ้งกับตัวเอง และผู้อื่นทำให้คุณภาพชีวิตจิตใจลดลง นอกจากนี้หลายคนหลังอายุ ห้าสิบ ปีรู้สึกสูญเสียสุขภาพและความสดใสของร่างกายซึ่งอาจเพิ่มความหมกมุ่นเกี่ยวกับอายุและการแก่ชราในช่วงนี้การช่วยตัวเองอาจกลายเป็นทางออกชั่วคราวแต่หากไม่ควบคุมอาจสร้างผลกระทบทางจิตใจที่รุนแรงขึ้นทำให้เรารู้สึกขาดแคลนลอยนวล และไม่สามารถทดแทนความรู้สึกทางเพศกับคู่ชีวิตได้การช่วยตัวเองและปัญหาสุขภาพปัญหาอีกอย่างของการช่วยตัวเองหลังอายุ ห้าสิบ ปีคือผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมแม้ว่าจะเป็นการกระทำตามธรรมชาติการช่วยตัวเองหากไม่พอเหมาะอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพเช่นภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศการติดเชื้อบริเวณอวัยวะเพศโดยเฉพาะในผู้หญิง และอาจทำให้เกิดความเหนื่อยล้าทางจิตใจเมื่อช่วยตัวเองมากเกินไป ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ผู้ชายที่มีอายุมักประสบกับภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนื่องจากการลดลงของฮอร์โมนเทสโทสเตอร์สิ่งนี้ส่งผลต่อความสามารถในการแข็งตัวและความสามารถในการรักษาความตื่นตัวทางเพศในระยะยาวหากช่วยตัวเองมากเกินไป โดยไม่มีการดูแลสุขภาพที่เหมาะสมภาวะนี้อาจรุนแรงขึ้นการใช้การช่วยยอตัวเองมากเกินไปยังอาจทำให้ร่างกายล้าทำให้รู้สึกเหนื่อยขาดพลัง และลดความสามารถในการมุ่งเน้นไปที่กิจกรรมอื่นๆในชีวิตการติดเชื้อบริเวณอวัยวะเพศสำหรับผู้หญิงการช่วยตัวเองมากเกินไปอาจนำไปสู่การติดเชื้อ โดยเฉพาะหากไม่รักษาความสะอาดบริเวณอวัยวะเพศให้ดีระดับเอสโตรเจนลดลงเมื่อเข้าสู่วัยกลางคนทำให้ความสามารถในการป้องกันตัวเองของช่องคลอดลดลงทำให้บริเวณนี้มีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บและการติดเชื้อมากขึ้นการช่วยตัวเองโดยไม่ใส่ใจในความสะอาดที่ถูกต้องอาจทำให้แบคทีเรียเข้าไปทำให้เกิดปัญหาเช่นการติดเชื้อในช่องคลอดหรือการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างและความชื้นตามธรรมชาติของช่องคลอดอาจทำให้การช่วยตัวเองไม่สบายและเจ็บปวดนอกจากนี้การช่วยตัวเองมากเกินไปอาจทำให้เกิดความไม่สมดุลในร่างกายทำให้รู้สึกหมดแรงหรือเครียดความพึงพอใจจากการช่วยตัวเองอาจสร้างความผูกพันทางจิตใจ และอารมณ์ทำให้ลดความสามารถในการมีส่วนร่วมในความสัมพันธ์ทางเพศที่ดีต่อสุขภาพและหลากหลายดังนั้นการรักษาความพอเหมาะในทุกกิจกรรมรวมถึงการช่วยตัวเองเป็นสิ่งสำคัญเพื่อรับประกันสุขภาพโดยรวมและคุณภาพชีวิตทางเพศการช่วยตัวเองหลังอายุ ห้าสิบ ปีอาจให้ความพึงพอใจและการผ่อนคลายแต่หากไม่พอเหมาะอาจนำไปสู่ผลกระทบทั้งทางจิตใจ และสุขภาพปัญหาเกี่ยวกับความเหงาความวิตกกังวล และซึมเศร้าอาจเพิ่มขึ้นหากการช่วยตัวเองถูกมองว่า เป็นการทดแทนความสัมพันธ์ทางเพศที่ดีต่อสุขภาพ และครบถ้วนในขณะเดียวกันการใช้การช่วยตัวเองมากเกินไปอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพเช่นภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ และการติดเชื้อทำให้คุณภาพชีวิตลดลง ดังนั้นการรักษาความพอเหมาะร่วมกับการรับประทานอาหาร และวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพเป็นปัจจัยสำคัญในการรับประกันสุขภาพทางเพศและจิตใจหลังอายุ ห้าสิบ ปี เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่ามีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ โดยการแสดงความคิดเห็นด้านล่าง หากคุณยังคงติดตามและรู้สึกว่าบทเรียนเหล่านี้ มีค่าโปรดแสดงความคิดเห็นว่าฉันชอบวิดีทัศน์โอ ความสัมพันธ์ระหว่างการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองและสุขภาพทางเพศหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองหลังอายุ ห้าสิบ อาจส่งผลลบต่อความสัมพันธ์คือการขาดการเชื่อมต่อกับคู่รักในความสัมพันธ์ทางเพศที่ดีการสื่อสาร และการแบ่งปันความรู้สึกระหว่างคู่รักมีบทบาทสำคัญหากการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองกลายเป็นนิสัยแทนที่การมีเพศสัมพันธ์กับคู่รักอาจนำไปสู่ความห่างเหินและลดคุณภาพของความสัมพันธ์เมื่อเรายังเยาว์วัยการมีปฏิสัมพันธ์ทางกายและอารมณ์กับคู่รักช่วยรักษาความผูกพันกระตุ้นความพึงพอใจ และความรู้สึกรักใคร่อย่างไรก็ตามเมื่ออายุเพิ่มขึ้น และความสัมพันธ์ระยะยาวอาจเผชิญกับความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพ หรือชีวิตการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองอาจกลายเป็นวิธี เพื่อเติมเต็มช่องว่างนั้นแม้ว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองอาจนำมาซึ่งความสุขชั่วคราวและลดความเครียดแต่ไม่สามารถทดแทนการเชื่อมต่อทางอารมณ์ และความใกล้ชิดที่การมีเพศสัมพันธ์กับคู่รักมอบให้ ในความเป็นจริงในหลายกรณีการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองหลังอายุ ห้าสิบ อาจทดแทนส่วนสำคัญของชีวิตทางเพศแต่ไม่สามารถมอบการเชื่อมต่อทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งเหมือนเมื่อมีคู่รักเข้าร่วมเมื่อทำการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองความสุขทั้งหมดเป็นเรื่องส่วนบุคคลขาดการแบ่งปันและปฏิสัมพันธ์จากผู้อื่นซึ่งอาจทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกลายเป็นเรื่องแห้งแล้งโดยเฉพาะเมื่อคู่รักของคุณไม่สามารถตอบสนองความต้องการทางเพศ และอารมณ์ได้นำไปสู่ความจืดชืดในความสัมพันธ์ และขาดการเชื่อมต่อที่จริงใจ แม้ว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองอาจนำมาซึ่งความสบายชั่วคราวแต่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาด้านอารมณ์และความใกล้ชิดในความสัมพันธ์ได้หากขาดการสื่อสาร และการแบ่งปันระหว่างคู่รักความสัมพันธ์อาจค่อยๆกลายเป็นการจำศีล ขาดการเชื่อมต่อทางอารมณ์ที่แท้จริง ซึ่งอาจนำไปสู่ความเครียดทางจิตใจความไม่มั่นคง และบางครั้งความรู้สึกโดดเดี่ยวในความสัมพันธ์เอง อีกปัจจัยสำคัญคือเมื่อการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองกลายเป็นนิสัยแทนที่การมีเพศสัมพันธ์กับคู่รักอาจลดความสนใจและปฏิสัมพันธ์กับคู่ชีวิต ซึ่งนำไปสู่ความห่างเหินในความสัมพันธ์ไม่เพียงแต่ทางกายภาพแต่ยังทางอารมณ์เมื่อเพศสัมพันธ์ไม่เป็นส่วนสำคัญในชีวิตคู่ปัญหาอื่นๆเช่นขาดความสนใจไม่มีการแบ่งปัน และขาดความเข้าใจอาจเกิดขึ้นความสัมพันธ์อาจกลายเป็นเย็นชาและขาดความสดใหม่เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่ามีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ด้านล่างหากคุณยังคงติดตามและเห็นว่าบทเรียนเหล่านี้ มีคุณค่าโปรดแสดงความคิดเห็นว่าฉันชอบวิดีโอนี้เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงร่วมเดินทางกับฉันผ่านวิดีโอนี้ผลกระทบระยะยาวต่อสุขภาพทางเพศหากการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองกลายเป็นนิสัยที่แทนที่การสื่อสาร และปฏิสัมพันธ์ทางเพศกับคู่รักสุขภาพทางเพศของทั้งสองฝ่ายอาจได้รับผลกระทบเพศสัมพันธ์ไม่เพียงแต่เป็นความต้องการทางสรีวิทยา แต่ยังเป็นส่วนสำคัญของความสัมพันธ์ทางอารมณ์เมื่อการสื่อสาร และการเชื่อมต่อทางอารมณ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายลดลงไม่เพียงแต่สุขภาพทางเพศแต่คุณภาพของความสัมพันธ์ก็จะลดลงตามไปด้วยในความสัมพันธ์ทางอารมณ์เพศสัมพันธ์มีบทบาทสำคัญในการรักษาความใกล้ชิด และการเชื่อมต่อระหว่างทั้งสองฝ่ายมันไม่เพียงเป็นวิธี เพื่อความพึงพอใจทางสรีรวิทยา แต่ยังเป็นโอกาสในการแบ่งปันความรู้สึกเข้าใจซึ่งกันและกันและเสริมสร้างความรักเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มแทนที่การสื่อสารทางเพศกับคู่รักด้วยการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองอาจทำให้การเชื่อมต่อทางอารมณ์ลดลง และสร้างช่องว่างระหว่างทั้งสองฝ่ายการขาดช่วงเวลาสนิทสนมและความเข้าใจซึ่งกันและกันในชีวิตทางเพศอาจนำไปสู่ความรู้สึกขาดความสมบูรณ์ในความสัมพันธ์คู่รักอาจรู้สึกขาดความใกล้ชิด และขาดความสนใจนำไปสู่ความรู้สึกโดดเดี่ยวแม้ จะอาศัยอยู่ด้วยกันนี่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ทางอารมณ์ค่อยๆห่างเหินขาดความสดใหม่และชีวิตชีวาเหมือนเดิมสิ่งนี้อาจเป็นสัญญาณของความไม่พึงพอใจในความสัมพันธ์หรือปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขหากการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองกลายเป็นวิธีเดียวในการตอบสนองความต้องการทางเพศอาจสะท้อนถึงความไม่พึงพอใจ หรือความล้มเหลวในการรักษาการเชื่อมต่อทางอารมณ์กับคู่รักปัญหาเหล่านี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อสุขภาพทางเพศแต่ยังส่งผลเสียต่อจิตใจและอารมณ์ของทั้งสองฝ่ายการสูญเสียช่วงเวลาที่ใกล้ชิดจริง ฮ่าฮ่าผลกระทบอีกประการหนึ่งจากการสำเร็จความใคร่เกินไปหลังจากอายุ ห้าสิบ คือการสูญเสีย ช่วงเวลาที่ใกล้ชิดจริงๆสำหรับหลายๆคนเซ็กไม่ใช่แค่การกระทำทางกายแต่ยังเป็นการเชื่อมต่ออารมณ์ที่ลึกซึ้งกับคู่รักการสำเร็จความใคร่มากเกินไปอาจทำให้คุณพลาดช่วงเวลาสำคัญเหล่านี้และลดความใกล้ชิด และความผูกพันในความสัมพันธ์กับคู่ชีวิตหรือคนรักการมีเซ็กในความสัมพันธ์ทางอารมณ์เป็นองค์ประกอบที่ไม่สามารถขาดได้ในการรักษาความผูกพัน และความรักมันไม่ใช่แค่ความพอใจทางกายแต่ยังเป็นโอกาสในการแบ่งปันอารมณ์ที่ลึกซึ้งแสดงความรัก และความใส่ใจที่มีต่อกันเซ็กเป็นสะพานที่เชื่อมโยงทั้งทางกายและจิตใจระหว่างกันโดยเฉพาะเมื่อความรักได้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างยาวนานช่วงเวลานี้ถึงแม้จะเรียบง่ายแต่ก็ให้ความรู้สึกใกล้ชิดการปลอบใจ และความรักที่แท้จริงที่ไม่สามารถทดแทนได้เมื่อการสำเร็จความใคร่กลายเป็นนิสัยแทนการมีเซ็กกับคู่รักช่วงเวลาที่ใกล้ชิดเหล่านี้อาจค่อยๆหายไปการเชื่อมต่อทางอารมณ์ และความรักระหว่างคุณกับคู่ของคุณจะค่อยๆเลือนลางแม้ว่าการสำเร็จความใคร่จะทำให้คุณรู้สึกสบายทางกายแต่ก็ไม่สามารถให้ความอบอุ่น และการแบ่งปันทางอารมณ์ที่เซ็กระหว่างสองคนสามารถทำมอบให้ได้ช่วงเวลาที่คุณแบ่งปันร่วมกันในความสัมพันธ์ทางอารมณ์ไม่เพียงแค่ให้ความพึงพอใจทางกายเท่านั้น แต่ยังช่วยเสริมสร้างความรักและความเคารพซึ่งกันและกัน เมื่อการสำเร็จความใคร่แทนที่การมีเซ็กกับคู่รักคุณอาจรู้สึกเหงาทางอารมณ์แม้ว่า จะไม่รู้สึกได้ในทันทีความรู้สึกขาดความใกล้ชิด และการเชื่อมต่ออาจค่อยๆทำให้ความสัมพันธ์ทางอารมณ์กลายเป็นเย็นชาความรักและความใส่ใจไม่ได้แสดงออกแค่ทางคำพูดแต่ยังผ่านการกระทำที่ใกล้ชิดเข้าใจและแบ่งปันในช่วงเวลาที่มีความใกล้ชิดหากขาดช่วงเวลาเหล่านี้ความรักระหว่างสองคนอาจค่อยๆจางหายไป และความเหงาจะเข้ามาในจิตใจแม้ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ระยะยาวก็ตาม การสูญเสียช่วงเวลาที่ใกล้ชิดจริงๆเป็นหนึ่งในผลที่สำคัญที่การสำเร็จความใคร่เกินไปสามารถนำมาซึ่งโดยเฉพาะหลังจากอายุ ห้าสิบ แม้การสำเร็จความใคร่จะทำให้รู้สึกสบายทางกายแต่ก็ไม่สามารถทดแทนช่วงเวลาสำคัญที่คุณ และคู่ของคุณแบ่งปันในเซ็กเซ็กไม่ใช่แค่ความพึงพอใจทางกายแต่ยังเป็นสะพานเชื่อมต่ออารมณ์ช่วยรักษาความรักและการเชื่อมโยงในความสัมพันธ์ดังนั้นจงให้ความสำคัญกับช่วงเวลาที่ใกล้ชิด และรักษาการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งกับคู่ของคุณเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ยาวนานและมีความสุขในความเป็นจริงการสำเร็จความใคร่บางครั้งอาจนำความสะดวกสบายมาในช่วงเวลาสั้นๆแต่ไม่สามารถทดแทนช่วงเวลาที่แบ่งปันความรักและความใกล้ชิดในความสัมพันธ์ที่ยาวนานและมั่นคงช่วงเวลาที่ใกล้ชิดจริงๆไม่ใช่แค่การมีเซ็กทางกายแต่คือการเชื่อมต่อทางอารมณ์เป็นเวลาที่คุณ และคู่รักได้แบ่งปันช่วงเวลาส่วนตัวเข้าใจกันมากขึ้นและยืนยันถึงความรักและการดูแลซึ่งกันและกัน เมื่อการสำเร็จความใคร่มากเกินไปคุณอาจพลาดความรู้สึกเหล่านี้และค่อยๆสูญเสียสิ่งที่สำคัญในความสัมพันธ์ทางอารมณ์หากการสำเร็จความใคร่แทนที่การมีเซ็กกับคู่รักคุณอาจรู้สึกขาดการเชื่อมต่อขาดการแบ่งปัน และขาดความรักที่แท้จริงนี่คือการสูญเสียครั้งใหญ่ที่ไม่ใช่ทุกคนที่รับรู้ได้ในทันที เพราะช่วงเวลานี้ค่อยๆห่างหายไปทำให้ความสัมพันธ์ทางอารมณ์ไม่สดชื่นและยั่งยืนอีกต่อไปหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ทางอารมณ์ในความสัมพันธ์ระยะยาวคือการรักษาช่วงเวลาที่ใกล้ชิดซึ่งทั้งสองฝ่ายรู้สึกสบายใจรักใคร่และใส่ใจซึ่งกันและกันหากเพียงแค่การสำเร็จความใคร่ โดยไม่มีการแบ่งปันอารมณ์กับคู่รักคุณจะสูญเสียส่วนสำคัญของเซ็กในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นการรักษาการติดต่อทางเพศที่ดีและหลีกเลี่ยงการแทนที่ด้วยการสำเร็จความใคร่จึงสำคัญมากในการรักษาความใกล้ชิดการเชื่อมโยงและความรักในความสัมพันธ์การสำเร็จความใคร่เกินไปหลังจากอายุ ห้าสิบ อาจนำไปสู่การสูญเสีย ช่วงเวลาที่ใกล้ชิดจริงๆในชีวิตทางเพศแม้ว่าการสำเร็จความใคร่จะทำให้ความสะดวกสบายชั่วคราวแต่ไม่สามารถทดแทนช่วงเวลาที่แบ่งปันทางอารมณ์ และความใกล้ชิดกับคู่รักช่วงเวลาที่ใกล้ชิดเหล่านี้สำคัญมากในการรักษาความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่ยั่งยืนและยาวนาน ดังนั้นจงให้ความสำคัญกับการรักษาการเชื่อมต่อทางอารมณ์กับคู่ของคุณ และรักช่วงเวลาที่มีค่าต่อความรักและเซ็กวิธีการและแนวทางในการรักษาชีวิตทางเพศที่มีสุขภาพดีเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากการสำเร็จความใคร่หลังจากอายุ ห้าสิบ ปีการรักษาวิถีชีวิตทางเพศที่มีสุขภาพดีเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของร่างกายเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับอารมณ์จิตใจ และการเชื่อมต่อที่ดีกับคู่ชีวิตด้วยเมื่ออายุมากขึ้นร่างกาย และการทำงานต่างๆจะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งสามารถส่งผลต่อชีวิตทางเพศได้ ดังนั้นการรักษาชีวิตทางเพศที่มีสุขภาพดี จึงมีความสำคัญในช่วงวัยกลางคน และการดูแลรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันกับคู่ชีวิต ฟังร่างกายและเคารพการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ หนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการรักษาสุขภาพทางเพศคือการฟังร่างกายของตัวเองหลังจากอายุ ห้าสิบ ร่างกาย จะมีการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้สำหรับผู้ชายการลดลงของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนอาจส่งผลต่อความต้องการทางเพศ และอาจทำให้ความสามารถในการแข็งตัวลดลง ซึ่งทำให้บางคนรู้สึกไม่มั่นใจในประสิทธิภาพทางเพศของตัวเองในขณะที่สำหรับผู้หญิงการลดลงของฮอร์โมนเอสโตรเจน อาจทำให้เกิดปัญหาความแห้งกร้านในช่องคลอด ซึ่งสามารถทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายในระหว่างการมีเพศสัมพันธ์ สิ่งสำคัญคือการเคารพการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ และไม่บังคับตัวเองให้มีความคาดหวังที่ไม่สมจริงควรยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับสิ่งใหม่ๆ เช่นการใช้ผลิตภัณฑ์เพิ่มความชุ่มชื้นสำหรับผู้หญิง หรือการใช้การบำบัดด้วยฮอร์โมนทดแทนสำหรับผู้ชาย ซึ่งช่วยให้สามารถรักษาความสะดวกสบาย และความพึงพอใจในชีวิตทางเพศได้ การค้นหาวิธีการสนับสนุนเมื่อจำเป็น หากคุณรู้สึกว่าอาการหรือการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ หรือชีวิตทางเพศของคุณอย่ากลัวที่จะหาวิธีการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญเช่นการปรึกษาแพทย์หรือที่ปรึกษาด้านเพศเพื่อรับคำแนะนำในการจัดการกับปัญหา หรือปัจจัยต่างๆที่อาจส่งผลต่อความสุขทางเพศได้การหาวิธี ที่ช่วยให้คุณรักษาสุขภาพ และความพึงพอใจในชีวิตทางเพศ ก็เป็นสิ่งสำคัญในวัยกลางคน โดยรวมแล้วการเคารพการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย และการฟังสัญญาณจากร่างกายเองรวมถึงการหาวิธี การสนับสนุน เมื่อจำเป็นจะช่วยให้คุณสามารถรักษาสุขภาพทางเพศที่ดีได้อย่างยั่งยืนแม้ในวัยที่อายุเพิ่มขึ้น รักษาความสัมพันธ์ทางอารมณ์กับคู่ชีวิต หนึ่งในปัจจัยที่สำคัญในการรักษาสุขภาพทางเพศคือความสัมพันธ์ทางอารมณ์กับคู่ชีวิต การสื่อสารอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับความต้องการทางเพศ และการแบ่งปันอารมณ์ร่วมกันคือวิธีการรักษาความสัมพันธ์ที่มีการเชื่อมต่อ และความเข้าใจในการใช้ชีวิต ร่วมกันการแบ่งปันความต้องการ และการเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกเกี่ยวกับทางเพศช่วยให้ทั้งสองฝ่ายหาทางแก้ไขที่เหมาะสม และสร้างการเชื่อมโยงทั้งทางอารมณ์ และร่างกายอย่างลึกซึ้ง ควรรักษาความสนใจความเข้าใจ และความรักต่อคู่ชีวิตความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และความผูกพันจะสร้างพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับชีวิตทางเพศที่มีสุขภาพดีและมีความสุข เราได้แบ่งปันบทเรียนบางอย่างในวิดีโอนี้ หากคุณรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ โดยการคอมเมนต์ด้านล่าง หากคุณยังคงติดตามและเห็นว่าบทเรียนเหล่านี้ มีค่ากรุณาคอมเมนต์ชอบวิดีโอนี้ ในช่องคอมเมนต์เพื่อให้ฉันทราบว่าคุณยังคงติดตามกับวิดีโอนี้อยู่ การรักษานิสัยที่ดีเพื่อสุขภาพทางเพศ การรักษาสุขภาพทางเพศที่ดีไม่เพียงแต่ต้องรักษาความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่มั่นคงกับคู่ชีวิตเท่านั้น แต่ยังต้องรักษานิสัยที่ดีในชีวิตประจำวันเพื่อเสริมสร้างสุขภาพทางเพศให้แข็งแรง และยั่งยืนการมีนิสัยที่ดีในการใช้ชีวิต จะช่วยให้คุณมีความสุขในชีวิตทางเพศ และรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว หนึ่งในนิสัยที่สำคัญที่สุดในการรักษาสุขภาพทางเพศคือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการออกกำลังกายไม่เพียง แต่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และความแข็งแรงทางร่างกายแต่ยัดงอ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะ ต่างๆ รวมถึงอวัยวะเพศ ซึ่งส่งผล โดยตรงต่อความสามารถทางเพศของทั้งชาย และหญิงการออกกำลังกายช่วยให้หัวใจแข็งแรงและลดความเสี่ยงจากโรคทางเดินหายใจ และโรคหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่สามารถส่งผลต่อสุขภาพทางเพศในระยะยาว นอกจากนี้การรักษาการรับประทานอาหารที่สมดุล และมีคุณค่าทางโภชนาการก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญในการรักษาสุขภาพทางเพศอาหารที่มีประโยชน์ จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพ โดยระวมของร่างกายเช่นการรับประทานผักผลไม้ธัญพืชโปรตีนจากแหล่งที่ดี และไขมันที่ดีต่อสุขภาพเช่นไขมันจากปลาแซลมอน หรืออะโวคาโดการรับประทานอาหาร ที่มีคุณค่าทางโภชนาการช่วยสนับสนุนการทำงานของระบบสืบพันธุ์ และปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย อีกทั้งยังช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย ซึ่งมีผลโดยตรงต่อความต้องการทางเพศ และการรักษาความสมดุลของระบบต่างๆ ในร่างกาย การมีนิสัยที่ดีในการดูแลร่างกายอย่างครบถ้วนนี้ จะช่วยลดความเสี่ยงจากปัญหาสุขภาพที่อาจส่งผลต่อชีวิตทางเพศได้เมื่ออายุเพิ่มขึ้นระบบต่างๆ ในร่างกายอาจทำงานได้ไม่เต็มที่ และปัญหาสุขภาพหลายประการเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูง หรือคอเลสเตอรอลสูงอาจมีผลกระทบต่อสุขภาพทางเพศการตรวจสุขภาพประจำปี และการปรึกษาแพทย์เมื่อจำเป็นจะช่วยให้คุณสามารถตรวจจับปัญหาสุขภาพเหล่านี้ ได้ตั้งแต่เนิ่นๆ และสามารถหาวิธีการรักษาที่เหมาะสมก่อนที่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตทางเพศ การทำความเข้าใจและดูแลสุขภาพทางเพศของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งการปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับปัญหาทางเพศที่อาจเกิดขึ้นเช่นการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ หรือการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมนสามารถช่วยให้คุณได้รับการรักษาที่ตรงจุด และรักษาความสุขในชีวิตทางเพศได้ในระยะยาวการรักษานิสัยที่ดีในการดูแลร่างกายและสุขภาพ จึงเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาชีวิตทางเพศที่แข็งแรงและยั่งยืน ขอความช่วยเหลือหากจำเป็น หากคุณรู้สึกว่าการสำเร็จความใคร่มีผลกระทบทางลบต่อความสัมพันธ์ หรือสุขภาพของคุณอย่าลังเล ที่จะขอความช่วยเหลือจากแพทย์หรือที่ปรึกษาด้านเพศวิทยาพวกเขาสามารถช่วยให้คุณระบุ และแก้ไขปัญหาที่อาจส่งผลต่อชีวิตทางเพศ และสุขภาพทางเพศของคุณในวัยชรา ที่ปาริกอสาด้านอเพสสามารัทชวยอคุณ และคู่ขอองอคุณหาวิธีที่ดีกอว่า ในการแทนที่การสำเร็จความใคร่ด้วยวิธีที่มีสุขภาพดีขึ้น และยังช่วยพัฒนาการสื่อสาร และความเข้าใจในเรื่องเพศสำหรับแพทย์พวกเขาสามารถให้การบำบัด หรือการรักษาปัญหาทางสรีวิทยาที่อาจเกิดขึ้นเมื่อเข้าสู่วัยกลางคน อย่าพึ่งพาการสำเร็จความใคร่มากเกินไป การสำเร็จความใคร่หลังจาก ห้าสิบ ปีไม่ใช่ปัญหาที่ทุกคนควรมองข้าม โดยเฉพาะเมื่อมันสามารถนำไปสู่ผลกระทบทางสุขภาพ และจิตใจที่คุณอาจไม่เคยคิดถึงแม้ว่าการสำเร็จความใคร่จะเป็นการกระทำตามธรรมชาติ และอาจนำมาซึ่งประโยชน์บางประการต่อสุขภาพ แต่การใช้มันเกินไป หรือใช้มันเป็นวิธีเดียวในการตอบสนองความต้องการทางเพศอาจนำไปสู่ผลกระทบที่ไม่สามารถคาดเดาได้ การพึ่งงอพาการสำเระจะคอวามอไครามากอเกอนอไปอาจะทำให้เกิดคอวามอรู้สึกกอโดดาเดียยอวะและขาดการเชื่อมโยงทางอารมณ์กับคู่ชีวิตรวมถึงทำให้ความพึงพอใจในระยะยาวในความสัมพันธ์ทางเพศลดลงแทนที่จะพึ่งพาการสำเร็จความใคร่อย่างเดียวควรหาวิธีรักษาชีวิตทางเพศที่หลากหลายเต็มไปด้วยการเชื่อมโยงกับคู่ชีวิต การระกอสาชีวิตต่อทางอเพสอที่ดีและการดร้างอคอวามสัตมอพันนอทที่แย่งอยืนอคือวิธีที่ดีที่สุดดะในการระบอปรกนสุขอพาพอและคอวามสุขอในวยอชราคอวรคารพอร่างอกายรกอสาการสื่ออสารกบคู่ชีวิตต่อ และใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีเพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตทางเพศของคุณหากคุณพบปัญหาอย่าลังเลที่จะหาความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาวิธีการที่เหมาะสมในการช่วยให้คุณเพลิดเพลินกับชีวิตทางเพศที่สมบูรณ์และพึงพอใจ ดังนั้นเราได้ศึกษาผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นเมื่อการสำเร็จความใคร่กลายเป็นนิสัยหลังจาก ห้าสิบ ปี และทำไมการรักษาชีวิตทางเพศที่ดีและเชื่อมโยงกับคู่ชีวิตจึงสำคัญอย่างยิ่งแม้ว่าการสำเร็จความใคร่จะสามารถให้ความสะดวกสบายชั่วคราวแต่การขาดการเชื่อมโยงทางอารมณ์ และการสื่อสารทางเพศจริงๆอาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพของความสัมพันธ์และสุขภาพทางเพศในระยะยาวแล้วคุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้อะไรที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณในการรักษาความสัมพันธ์ทางเพศที่มีสุขภาพดีและสมบูรณ์คุณจะนำสิ่งที่เรียนรู้มาปรับใช้ในชีวิตของคุณเพื่อเสริมสร้างการเชื่อมโยงกับคู่ชีวิต และดูแลสุขภาพทางเพศของตัวเองได้อย่างไรโปรดแบ่งปันสิ่งที่คุณได้เรียนรู้และจะนำไปใช้ในชีวิตของคุณด้านล่างวิดีโอนี้เราหวังว่าจะได้ยินความคิดเห็นและเรื่องราวของคุณหากคุณชอบวิดีโอนี้กรุณาแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แบ่งปัน และสมัครรับข้อมูลจากช่อง YouTube ของเราเพื่อไม่พลาดวิดีโอที่มีประโยชน์ในครั้งต่อไป